ต้องเผ็ดพริกแน่ๆเลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องคะมื้อนี้มาแซ่บๆอาหารว่างคือเก่าจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็สิมีนัชโชโรยชีสจ้ะพี่น้องคะตั้งไว้โดนแล้วเออนี่เห็นบ่ ชีสก็เซาเยิ้มแล้วจ้ะพี่น้องคะทั่วสิเฮ็ดแล้วแนวนั้นแนวนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมี อ่าพริกดองนะคะก็สิมีซอสนัชโชแล้วก็มีซอสอ่า อ่าชีสนัชโชเขาเอิ้นอิหยังก็บ่จักล่ะจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ มาซิมกันเลยจ้ะก็สิมีซอสแบบนี้จ้ะ เป็นซอสเผ็ดพริกก็เผ็ดนะคะเป็นพริกพริกดองนะคะเป็นสไตล์อิตาเลียนคือเก่านะคะพี่น้อง อืม ตอนเฮ็ดแรกๆชีสมันเยิ้มอยู่จ้ะแล้วตอนนี้ เพื่อสิได้มานั่งกินค่ะทุกคน อืม กรอบ อืม กรอบ อาหารว่าง ต้องเผ็ดพริกแน่ๆเลย อิ่มแล้วจ้าพี่น้องคะอิ่มแล้วก็โดดห่านเวทีคือเก่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้าพี่น้องแมวเหมียวสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้าพี่น้องคะจั่งพ้อกันใหม่ในเมนูหน้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมจ้า